สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามาพร้อมกับรีวิวรถที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Mini Van รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งงานพาณิชย์และการใช้งานแบบครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ประหยัด ค่าดูแลต่ำและใช้งานทนทานบอกเลยว่ารุ่นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้เราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และช่วงราคาแบบละเอียดเหมือนเดิมครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Suzuki Carry Mini Van ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นทรงกล่องเพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุด แต่ดีไซน์ถูกปรับให้ดูทันสมัยและแข็งแรงขึ้น ไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงใหญ่ให้ความสว่างดี กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นเพื่อช่วยระบายความร้อนกันได้ดีขึ้นกันชนหน้าถูกเสริมความแข็งแรงให้ทนต่อการใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกหรือเดินทางระยะไกล ด้านข้างมาพร้อมประตูสไลด์ที่ใช้งานง่ายเหมาะกับพื้นที่แคบมากๆ ส่วนด้านท้ายให้ประตูแบบเปิดกว้างเพื่อการขนของที่สะดวกและรองรับการบรรทุกได้อย่างยอดเยี่ยม โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกเน้นความทนทานและประโยชน์ใช้สอยแบบเต็มที่ตามสไตล์ซูซูกิ ต่อมามาดูภายในห้องโดยสาร สองพันยี่สิบหก Carry Mini Van ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายเรียบง่ายแต่กว้างมากเบาะนั่งสามารถจัดได้หลายรูปแบบทั้งแบบ เจ็ด ที่นั่งหรือ เก้า ที่นั่งตามลักษณะการใช้งานของแต่ละคนแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานง่าย ปุ่มต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่หยิบใช้สะดวกตัวเบาะนั่งให้ความสบายระดับที่ดีเหมาะกับการนั่งนานๆและถ้านั่งไม่เมื่อยง่ายเครื่องปรับอากาศให้ความเย็นดีขึ้นกว่าเดิมลมเข้าถึงผู้โดยสารตอนหลังได้ดีขึ้น ภายในมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง เช่นช่องด้านข้างประตูช่องบนแผงคอนโซลและจุดวางแก้วน้ำหลายตำแหน่งทำให้ใช้งานได้สะดวกโดยรวมแล้วห้องโดยสารกว้างโปร่งเน้นประโยชน์ใช้สอยไม่เน้นความหรูหราแต่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ดีมาก ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Carry Mini Van สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประหยัดเครื่องเดินเรียบและตอบสนองได้ดีในเมือง การเร่งความเร็วเหมาะกับการใช้งานทั่วไปและรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี ระบบเกียร์เข้าได้ง่ายและนุ่มนวล พวงมาลัยมีระยะเลี้ยวแคบทำให้ใช้งานในถนนแคบๆได้สบายช่วงล่างตั้งค่ามาค่อนข้างนิ่มเพื่อรับน้ำหนักและให้ความสบายสำหรับผู้โดยสาร ระบบเบรกทำงานได้ดีพร้อม เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการบรรทุกและสภาพการขับขี่ เรียกได้ว่าเป็นรถที่เน้นความคุ้มค่าและใช้งานจริงเป็นหลัก สุดท้ายในเรื่องราคาคาดการณ์ว่า สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Mini Van จะมีราคาแข่งขันได้ดีมากในตลาดกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์และครอบครัว โดยราคาแต่ละรุ่นจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่นั่งและฟีเจอร์ แต่โดยรวมจะยังคงความประหยัดและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำตามสไตล์ Suzuki ซึ่งน่าจะถูกใจผู้ใช้งานทั้งร้านค้า ธุรกิจ Delivery หรือครอบครัวที่ต้องการรถกว้างๆใช้ได้สารพัดประโยชน์ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Mini Van เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก การเดินทางของครอบครัวและการใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ด้วยพื้นที่ใช้สอยที่เยอะความประหยัดทนทานและค่าดูแลต่ำถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากครับ